โอเค ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับ Fortune Mouse นะ กับศรีสล็อตคนเดิมนั่นเอง โอเค ก่อนจะไปดูคลิปก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้ศรีสล็อตด้วยนะ มา วันนี้เรามา เรามี เรามีทุนกันมาที่พันหนึ่งเต็มๆคุณผู้ชม มา ยังไง Fortune Mouse วันนี้ ช่วงนี้ขอเล่นแต่ Fortune Fortune นะ รู้สึกว่า work ดี ก็เหมือนเดิมนะคุณผู้ชมวันนี้เราก็มีโปรโมชั่นเหมือนเดิม ก็บอกไว้ในเมนแรกนะคะ ใครที่สนใจโปรโมชั่นกิจกรรมดีๆอะไรอย่างงี้ก็ค่ะ ช่องทางการติดต่อที่ที่คอมเมนต์แรกนะ โอเค เปิดมาสวยคุณผู้ชม ปึ๊บปึ๊บเอาส้มไปกินอุ้ยโดดอีกแล้ว โดดอีกแล้ว หนูว่าไง หนูว่าไง โอ้ย ส้มแน่เลย ยังยังขอ โอ้โหยขอถุงเงินถุงทองนี่แหละ ถุงเงินถุงทองอีก อื้อหือ อันนี้ อันนี้ โอ้โหยตัวแพงคุณผู้ชม แต่ว่าฝั่งขวามันได้แค่ตัวเดียวนะ เซ็งเลย ฟึบ ฟึบ ก็ตอนนี้ก็เข้าเล่นจากดักบิดนะคะคุณผู้ชม ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเครดิตทดลองหรืออะไรที่ตามที่เพื่อนๆเข้าใจนะ แต่ว่าเป็นการได้รับสปอนเซอร์มานะ ก็เขาเพิ่งเปิดใหม่นะคุณผู้ชม ค่อนข้างโอเคเลยนะแบบเนี้ยสายล่าน่าจะต้องไปทำความรู้จักนะ เพราะว่าเพิ่งเปิด ยุทธใหม่ยังไงก็เข้านะ ลองไปดูนะคุณผู้ชมโดนอีก โอ้ย เอาส้มไปกินลูกเดียวเลย จะเป็นน้องหนู เป็นหนูน้อย หรือจะเป็นหนูนรกวันนี้ เอ้ย ตัวนี้ตัวแพง เฟิบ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 โคตรไวเลยคุณผู้ชม อ่ะ อ่ะ อุ้ย อืม ไอ้ทองทองตัวแพงนี่มันเรียกว่าอะไรคุณผู้ชม แผ่นทอง <laughs> แผ่นทองแกะสลัก อุ้ย ช็อตนี้ ช็อตนี้เท่าไหร่ ช็อตนี้ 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 ยังไง เมกาแล้วยังไง อุ้ย เกินสองพันด้วย เต็มเต็ม อุ้ย ซุปเปอร์แล้วคุณผู้ชม สามพันแน่ อุ้ย เกินอีก โอ้โห ห้าพันห้านะ ช็อตเดียวสวยๆเลย โอ้โห ดู วาย สี่ตัว ห้าตัวสี่ เออ เอา โดต่อ โดต่อ โอ้โห ยังไง ยังไง เอาแล้ว เอาแล้ว ยังไง ขอถุงเงินถุงทอง วันนี้น่าจะเป็นน้องหนูนะ น่าจะไม่ใช่หนูนรก เอ้ย ถุงทอง โอ้โห นี่แหละ นี่แหละ โอเค เต็มเต็มอย่างนี้ มาอีก โอเค โห เจ็บโหแล้วคุณผู้ชม มา โอ้โห ลองสักร้อยห้าสิบดู โคตรเสียง โคตรเสียง อันนี้เขาเรียกว่าเบ็ดแบบหน้ามืดตามัวเนาะ พอละ เอาให้หมดหาง ห้าพัน โอเค พอแล้วคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ศรีสล็อตด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย